มาเถิดล้อมวงร่วมกัน มาสร้างความฝัน ธรรมชาติมหานคร
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
อ๋อเมื่อก่อนอาจารย์นอนห้องนี้ เนี่ยครับตรงนี้มาเปิดห้องไปปุ๊บเมื่อก่อนที่ดินตรงแปลงนี้เป็นอะไรอะครับ เป็นบ้าน
ที่ดินตรงแปลงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านแล้วเขาก็ขายกันไปลื้อกันไป
ผมอ่านประวัติบอกขายช่างหนึ่งสมัยคุณแม่
ใช่
80 บาทช่างหนึ่งคุณยายทำไมไม่ซื้อเมื่อ200ปี100กว่าปี
คุณยาย คุณยายกะบอกต้องมาคิดดูก่อนเงินพอหรือไม่พอ
80 บาท พอ
ก็เลยพอเงินพอ
มีเงินพอก็กะจะไปซื้อ
ใช่ปรากฏว่าขายไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้ซื้อไว้ 100ตารางวา100 กว่าครับอันนี้มัน50ล้าน
ก็เลยซื้อไม่ทัน ก็เลยซื้อไม่ทันอีก ตามตัวเลขแต่บอกเจ้าของรถเจ้าของบริจาคให้อาจารย์แล้ว10 ล้าน
สมมุติผมถามอาจารย์มันคนละที่ครับไม่เห็นเกี่ยวเลยบ้านเราก็มีต้นไม้บังตึกขึ้นมาก็
อุ้ยอุ้ย
เราก็อยู่ isolate ระบบนิเวศปิดของเราต่อเหมือนเดิมไม่ได้หรอครับ
ไม่อะ โอ้โหอาจารย์ว่ามันใกล้มากเลยนะ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดเป็น4 8ชั้น อาจารย์คิดว่ามันกระทบต่อคุณค่าของระบบนิเวศปิดบ้านเรายังไงครับอาจารย์
มันจะเป็นยังไงนี่ไอ้ระบบนิเวศนี่มันพูดยากนะแต่ถ้าเผื่อดูตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนั้นเนี่ย4
ครับ
ชั้น
ฮะ
แล้วนี่8คืออาจารย์ใช้หลักไอ้ logic ธรรมดาเนี่ยนะ
นั้น 4
เห็นไหมนั่น4 ชั้น
อันนี้8
8แล้วใกล้ใกล้กว่าเดิมแล้วเวลาเนี้ยไอ้ต้นไม้ตรงแถวเนี่ยก็ไม่งามมันร่มอยู่แล้วมันไม่งามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมมุติฐานว่า ถ้าเผื่อมันมีเราไม่ได้แดดทั้งเช้าทั้งเย็นใช่ไหมนี่ก็ยังได้แดดตอนเที่ยงมั่งตอนบ่ายมั่งอะไรเนี่ย
อ๋อ อันนี้แดดเข้า
ใช่ตอนบ่ายมันก็ยังมามั่งมันก็คงแย่เลยนะ
ครับ ฮะ
โอ้โหลมตอนนี้เป็นไงลมเย็นดีไหมล่ะ
ดีครับ
แล้วไอ้8 ชั้นมันจะลมไหมล่ะ
ฮะอาจารย์ใช่8ชั้นก็ไม่มีลมแล้วเนาะ
แต่ท่านก็ไม่มีลม
มันก็เปลี่ยนไปหมดอะเนาะ
ก็เราจะนั่งแค่คนชมแค่ ดูเหงื่อตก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 บรรยากาศรอบข้างไม่ได้เรื่องเลยมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มันน่าชมไหมล่ะส่วนจะพังไม่พังนั่นเราไม่รู้เพราะเหตุว่า ต้องเขาตอกอะไรมันถึงจะพังใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อเรามารู้ตอนมันพังแล้วล่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนี่
การก่อสร้างอะไรตรงนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่อะไรมันจะ
มันใช่
ขนาดไหนต้องซ่อมอะไรกันขนาด อาจารย์ก็เลยคิดว่า
การไว้ดีกว่าแก้
การไว้ดีกว่าแก้
แล้วอีกอันนึงแน่นอนผลประโยชน์
ทั้ง
ของ เจ้าพิพิธภัณฑ์โดยตรงนะคือเรามองนี้ตรงเนี้ยที่จอดรถอย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยติดรั้วเนี่ยเรียงแถวเลย
อ๋อมันก็จะทำให้คนสามารถจะเข้าถึงเราได้มากขึ้นมารับ
ใช่ใช่ที่เขาลำบากใช่ไหม
มาได้อะไรจากที่นี่ไปมากขึ้นด้วยแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียว
เติมพื้นที่สีเขียว
อันนี้ยกที่ประมาณ
อ๋อยกที่ให้สี่
100กว่าล้านนี่ยกเมื่อ 30ปี
ตั้งแต่ 47นะตาม 47 ปีกว่าปีที่แล้ว
47 10กว่าปีที่แล้ว ปุ๊บตัดสินใจเร็วมากอันนี้พอเห็นปุ๊บ50ล้าน40ล้านเหลือสตังค์อยู่30
ยังไม่ใช่เหลือสตางค์เราบอกมาเราก็ประชุม พวกนักสิ่งแวดล้อมพวกอนุรักษ์ทั้งหลายมาดูบอก
ครับ
ขอความเห็นว่ามันจะดีไหม8ชั้นเนี่ยมันมีกระทบบ้างไหมก็ทุกคนไม่เห็นจะพูดว่ามันจะดีเลย
อ่าก็
ทุกคนบอกไม่มีได้เป็นดีแต่ว่าตามกฎหมายเขาสามารถมีได้เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะเราอยู่มานานเราก็เลยไม่รู้เรื่องนึกว่าไม่เป็นไร
ดังนั้นก็ ครับ อืม
ปรากฏเขามีมาใหม่เปลี่ยนตรงนี้กลายเป็นเขตพาณิชยกรรมแต่อาจารย์ไม่รู้อะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เปลี่ยนเป็นเขตพาณิชยกรรมก็ขึ้นสูงได้
แล้วเราจะไปรู้อะไร เราอ้าวพาณิชยกรรมเราก็ประท้วงนะตอนแรกเราประท้วงเอ๊ะกทมคุณอนุญาตเป็นพิเศษไม่ได้นะ
ประท้วงผัง
เพราะเขาบอกเพราะผังเพราะตามผังเมืองเราไม่เขาทำไปตามผังเมืองถูกต้องแล้วไอ้ที่เขาจะเว้นอะไรกี่เมตรห่างจากอะไรกี่เมตรนี่ก็โอเค
ครับประท้วงสีผังเมือง เดี๋ยวเขาก็ต้องควบคุมให้เป็นอย่างนั้น
ใช่เขาก็จะควบคุมอาจารย์ก็คอยเฝ้ากันแล้วกันเขาเกินมา10 เซนอาจารย์ก็ร้องทุกข์กันแล้วกันหรือว่าฝุ่นมาอาจารย์ก็ร้องทุกข์
พอคิดสระตะเรียบร้อยแล้วซื้อดีกว่ายังไงครับอารมณ์ตอนนั้น
นึก ได้ซื้อดีกว่าไม่ได้เรื่องไม่เห็นได้เรื่องอะไรไม่ตอบโจทย์อะไรช่างรับเหมามา
กทมไม่ช่วยซื้อเราขอร้องแล้ว
ก็ไม่ช่วยซื้อ ระเบียบก็ถูกต้อง ขอซื้อก็ว่าไม่มีนโยบาย
อ่า
เพราะงั้นเราก็ไม่มี
ไม่ได้ตั้งงบประมาณ
เราก็ไม่มี
เราก็ซื้อซะเลย
เราก็จำเป็นต้องซื้อข่าวของเราเป็นข่าวพิพิธภัณฑ์ไงมันเป็นข่าวที่ไม่มีคนสนใจ
แต่มัน ครับ
ไม่ดูอยู่แล้วคือพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยก็อย่างดีเนี่ยก็มีคนดูมากอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะมานั่งดูว่าอยู่คืบหน้ายังไงอะไรเงี้ย
อืม อ่า ครับ
ก็ไม่มีคนทราบข่าวก็ลูกศิษย์เราก็มีนัดพบลูกศิษย์ปีนึงจะนัดพบเขาหนหนึ่งถ้าเผื่อคนมาช่วยเราเราขอเขาแค่100ใช่ไหมถ้าเผื่อเขาแสนคนก็แปล
100,000 คน
100,000 คนก็แต่สิ่งที่ตอบที่เราไม่ได้เราก็เห็นอุ้ยตายไอ้ที่เรานึกว่าแสนที่เขารู้จักเราถึงแสนไม่มีไม่มีมากพอที่เขาจะนั่นเรา
ครับ
ไอ้ลูกศิษย์ก็เลยบอกต้องบอกข่าวออกไปสิ เพราะฉะนั้นออกข่าวออกไปค่ะ คนที่ไม่ทราบจึงได้ทราบพอทราบปั๊บเขาก็ตอบมาทันทีเลยขบวนการนี้เกิดขึ้นภายใน10 วัน
ฮะไอ้ที่เราเก็บตรงนี้ไว้มันมีคนเห็นเนาะ
ใช่คนเข้าใจตรงกับเรา
แต่อย่างผมไม่เคยมาผมก็ได้มาผม
เข้าใจเลยใช่ไหมพอเห็นก็เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นที่ให้ไม่ใช่เพราะสงสารอาจารย์ถูกไหมแต่เพราะว่านี่ไงเป็นเหตุผลที่เราต้องทำกัน
ครับ ก็เข้าใจ ครับ เพื่อ คนบอกผมไม่ได้คนกรุงเทพพิพิธภัณฑ์บางกอกผมก็ยินดีจ่าย
ในขณะที่บ้านเมืองเขาก้าวไปข้างหน้าถ้าเผื่อทุกส่วนก้าวไปหมดมันก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วใช่ไหมไอ้นี่มันก็ต้องคงสภาพเดิมเพื่อให้รู้ถอยหลังระยะเวลาที่มันจะห่างกันมันก็จะห่างกันไปทุกทีเพราะงั้นยิ่งห่างไปทุกทีมันก็ยังจะไม่มีเขาทุกที
ด้วย
มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร